ผู้ดูแลเรือเผย แตงโมเดินไปฉี่ท้ายเรือก่อนลื่นตกน้ำ ตรวจเจอคราบไวน์หก เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ที่อู่จอดเรือ เอ็น บี ซี เจ้าหน้าที่ตำรวจ พร้อมกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน ลงพื้นที่อู่จอดเรือดังกล่าว เพื่อตรวจสอบและเก็บลายนิ้วมือภายในเรือลำเกิดเหตุ ที่ชื่อว่าโคบอลต์ หลังดาราสาวแตงโมประสบอุบัติเหตุตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา ตรวจสอบเบื้องต้น เรือโคบอลต์อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ แต่พบคราบไวน์หกบนเรือบางจุด เจ้าหน้าที่จึงบันทึกไว้ตรวจสอบเป็นหลักฐาน ผู้ดูแลเรือได้เผยว่า ตนเองเห็นดาราสาวมาลงเรือที่อู่ช่วงเย็นของเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พร้อมกับกลุ่มเพื่อนและเจ้าของเรือ ก่อนขับเรือออกไปรับประทานอาหารที่ร้านริมน้ำแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานี แล้วขับล่องเรือกลับมา แต่ระหว่างทางขากลับ ดาราสาวเกิดปวดท้องเบา จึงเดินไปถ่ายเบาท้ายเรือแทน เนื่องจากห้องน้ำบนเรือเสีย ซึ่งเป็นเรื่องปกติของคนโดยสารเรือประเภทนี้ในกรณีที่ปวดเบา แต่ระหว่างที่ดาราสาวเดินไปท้ายเรือนั้น ไม่ได้บอกคนขับเรือให้เบาเครื่อง คนขับเรือจึงขับไปตามปกติ คาดว่าดาราสาวอาจจะพลัดลื่นตกจากเรือลงไปในช่วงเวลานั้น ระหว่างกำลังจะเดินไปถ่ายเบาท้ายเรือ คาดว่าเป็นช่วงก่อนถึงสะพานพระรามเจ็ด ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด